นี่ครับท่านผู้ชมครับมีการหอบพานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปูผ้านะครับคุณชูวิทย์กำลังปูผ้านะครับ ก็เป็นภาพสดๆครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพสดๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ถุงนั่นวางเยอะ
แฟนเพจวันนิวนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้ครับ
ถอยหลังนะครับถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
วันนี้มีพานนะครับเป็นพานสีทองนะครับหนึ่งพานนะครับเป็นพานสีทองนะครับแล้วรู้สึกจะมีกล้วยด้วยนะครับ กล้วยดิบ กล้วยดิบ ตอนนี้คุณชูวิทย์เดินทางมาถึงแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ
โอ้ตกใจคิดว่าใคร
เราเอง เราเองป่ะ
อันนี้ไม่ใช่คุณชูวิทย์นะครับไม่ใช่คุณชูวิทย์นะครับเงินน่าจะอยู่ในถุงกระดาษสีขาวนะครับสาม สามล้านบาทครับท่านผู้ชมพานมีสองใบครับพานมีสองใบตอนนี้คุณชูวิทย์โชว์พานแล้ว
แกเขาจะตีกัน
กล้องเขาอยู่นู่นหันไปนู่น กล้องเขาอยู่นู่นเออได้ได้ได้ก็กล้องอยู่นู่นหันตรงใส่กล้อง
โอเคโอเค เดี๋ยวยัง
จะไปอยู่ไหน
ไม่ใช่ พี่
เอาหน้าสามภเวสี สามภเวสี
โอ้ โห แก้มเบียร์วะ
เก็บค่าแถลงข่าวนะครับ เฮ้ย เก็บทำไมลูกเล่นผมเยอะกว่า
แค่หัวหมูก็พอป่า
เอาละลูกเทียน
โจขวัญนั่ง
พี่พี่ แก้มเบียร์แล้วว่างานนี้หลังเฮียพี่อยู่หลังเฮีย
เ
แก้มเบียร์แล้วว่างานนี้
ครบนะ
เห็ดเห็ดหมูหมูเป็ดไก่กล้วย ส้ม ทีเด็ด ทีเด็ดอยู่เรื่อยทีเด็ด ทีเด็ดอยู่เรื่อย
พร้อมเรียง
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
เงินสด
โอ้
ธนบัตร หนึ่งพันบาท วางเรียงซ้อนกัน บนพาน
สับสนใช่ไหมอย่าสับสน เฮ้ย ไปเป็นล้านหนึ่ง มาแล้วเห็นไหมผมเล่นกลเก่ง
มูลค่ารวม
อ่ะ
หกล้านบาท
เอาเอกสารมา เอกสารที่เป็นใบเสร็จ
เอาเลยเอาเลยนะ
ถือไว้ก่อน
เอาเอา
เอาละทูบมา เอาแล้วที่ที่ที่จะเสียบทูบอ่ะเอาไม่ต้องใช่ไหม ข้าพเจ้า นายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ ข้าขอ เส้นไหว้ หมูเห็ดเป็ดไก่ เหล้าให้กับสัมภเวสี เงินต่างๆที่นำมาผมก็รับ และนำเงินไปบริจาคแต่ว่ามันมีวิญญาณเล่ร่อน สัมภเวสี ที่จะมาฉกฉวย แย่งซีน ผมนั้น ทำอะไร เปิดเผย แต่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ามีใคร ที่ไม่เปิดเผย รับหรือไม่รับผมยอมรับตรงๆแต่สัมภเวสี ต่างๆก็มาก่อกวนจึงขอนำของเส้นไหว้นี้ ไปให้ จะได้ ปล่อยให้ผม ไปทำบุญทำทาน ให้โรงพยาบาลให้คนยากไร้ จึงนำของต่างๆเหล่านี้ มาเส้นไหว้ได้แก่หัวหมู เป็ด ไก่ ผลหมากรากไม้ เหล้ากล้วย เงินทั้งหมดเนี่ยอ่ะเอาใบเสร็จมา จะพูดให้ฟัง คุณอยากรู้
ไปเสร็จไปเสร็จ ไปเสร็จ
นี่ครับ นี่สามล้าน นี่สามล้านนะครับ เมื่อเอามาให้ผม ผมไม่ได้เอาเข้าบัญชีผม ผมไม่โง่อย่างนั้นหรอก ผมเอาเงินทั้งสามล้านเนี่ย เอาเงินสดทั้งหมดเนี่ย ไปซื้อแคชเชียร์เช็ค มอบให้กับศิริราช อีกสามล้าน ใบเสร็จเห็นไหมใบโอน เอาไปโอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ไม่ได้ผ่านบัญชีผมแม้แต่สลึงเดียว เพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดเนี่ย ไปให้กับโรงพยาบาล วัตถุประสงค์ เงิน ต่างๆเหล่านี้ ถ้าผมจะพูดว่าเฮ้ย ไม่ได้เอาไม่มีหลักฐาน ผมก็พูดได้ กูจะเอาหลักฐานอะไรให้ผมเพราะในนั้นน่ะ มันไม่มีไอ้พวกสัมภเวสีต่างๆรู้ดีไปหมดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์สักหนึ่งคน เสร็จแล้วคุณรู้ได้ไง พยานบอกเล่าทั้งนั้น ดังนั้นวันนี้ผมต้องมาทำพิธี ให้กับสัมภเวสีต่างๆที่ฉกฉวยแย่งกิน เอาอาหารเอาแสง ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลย สิ่งที่ผมทำให้นั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปบอก